อาชีพในฝันของเด็กเชยโยผมมาเล่นของเล่นที่ศูนย์ประสบการณ์ทำงานช่วยผมยอดเหรียญหน่อยสิวันนี้ผมจะลองทำงานอะไรดีนะนักโบราณคดีนเลย ช่วยสวมชุดให้กีกี้หน่อยชุดนักโบราณคดีวแว่นขยายป<ว>ลว,วผมคือนักโบราณคดีผมสามารถค้นหาวัตถุโบราณที่ซุกซ่อนเอาไว้ได้<ว>นักโบราณคดีใช้อุปกรณ์ตรวจจับในการค้นหาวัตถุโบราณที่ฝังอยู่ใต้ดิน มีวัตถุโบราณอยู่ตรงนี้ใช้เว่นขยายในการค้นหาวัตถุโบราณ โบราณอยู่ตรงนี้ขุดเจาะหินเพื่อค้นหาวัตถุโบราณที่ซ่อนอยู่จัดการกับวัตถุโบราณที่คุณขุดขึ้นมา การทำงานฉันมาถึงแล้วช่วยฉันหยอดเหรียญหน่อยสิงานไหนหน่าสนใจที่สุดนะคุณครูโอ้โหสุดญาตไปเลยช่วยสวมชุดให้มิวมิวหน่อยหนังสือชุดสุภาพกระดานดำ ฉันเป็นคุณครูฉันสามารถสอนให้เด็กๆฉลาดขึ้นได้ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วครูจะตรวจเล็บของคุณเล็บของคุณยาวไปต้องตัดให้เรียบร้อย เมื่อของคุณสะอาดดีนี่เป็นดอกไม้สีแดงให้คุณเล็บของคุณสกรปรกมากไปล้างมือให้สะอาด เวลาเข้าเรียนแล้ววันนี้ครูมีแบบทดสอบมาให้ทุกคนทำฉันอยากได้ลูกเจี๊ยบสองตัวนักเรียนที่ตอบถูกจะได้รับดอกไม้สีแดงตัวอะไรบินอยู่บนท้องฟ้าถูกต้องนี่เป็นดอกไม้สีแดงให้คุณฉันอยากได้คุกกี้สามเหลี่ยม นักเรียนที่ตอบถูกจะได้รับดอกไม้สีแดงอ,อ,อะไรวิ่งไปมาบนพื้นถูกต้องอนี่เป็นดอกไม้สีแดงให้คุณมีลูกเจี๊ยบกี่ตัวอยู่บนกระดานดำหนึ่งสอง สามสามหสองสามสี่ห้า ของเล่นที่สื่นประสบการณ์ทำงานช่วยฉันยอนเรียนหน่อยสิคุณช่วยฉันเลือกมาสักอันสิเชฟชัยยอมาเล่นกันเถอะช่วยสวมชุดให้มูโม่หน่อยชุดเชฟตะหลิวกระทะ ือเชฟและฉันเองก็ทำอาหารอร่อยทุกวันเลยเชฟตัวจิว๋ววันนี้จะปรุงอะไรมาเตรียมเครื่องปรุงกันเถอะ เลือกกระชะแล้วเริ่มปรุงอาหาร อฮ่าฮ่าถึงตาของฉันที่จะเล่นที่สูดประสบการณ์ทำงานแล้วช่วยผมหยอดเหรียญหน่อยสิผมอยากได้งานที่น่าสนใจที่สุด นักดับเพลิงน่าสนใจมากมากับผมสิช่วยสวมชุดให้โจหน่อยชุดนักดับเพลิงถังดับเพลิงแว่นครอบตา,มาผมคือนักดับเพลิงผู้กล้าหาญผมถนัดในการดับไฟ Chơi đôi Chơi đôi Chơi đôi เชโยผมมาเล่นของเล่นที่ศูนย์ประสบการณ์ทำงานช่วยผมยอดเหรียญหน่อยสิวันนี้ผมจะลองทำงานอะไรดีนะตำรวจลุยก,กันเลย ช่วยสวมชุดให้กี้กี้หน่อยชุดตำรวจกุญแจมือวิทยุสื่อสารผมคือตำรวจผู้กล้าหาญงานของผมคือการจับคนร้ายสวัสดีที่นี่คือสถานีตำรวจคุณตำรวจของผมถูกขโมยช่วยผมด้วยไม่ต้องห่วงผมจะจับขโมยให้ มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนี่คือของที่หายไปดูซิว่าใครเอาของชิ้นนั้นไปพวกเราจะหาขโมยด้วยวิธีนี้เจอแล้วคนนี้เองที่ขโมยไปเจอแล้วคนนี้เป็นขโมยสองคนนี้เป็นขโมยจับตัวมาเร็วเจ้าขโมยหยุดเดี๋ยวนี้ กล้าดียังไงเจ้าหัวขโมยผมจะจับมาให้ได้จับได้แล้วอย่าคิดนี้ไปไหนจับได้แล้วใชัโยพวกเราจับขโมยทุกคนแล้ว เหรียญหน่อยสิงานไหนหน่าสนใจที่สุดนะคุณครูอ้โหสุดยอดไปเลยช่วยสวมชุดให้มีชุดสุภาพหนังสือกระดานดำฉันเป็นคุณครูฉันสามารถสอนให้เด็กๆฉลาดขึ้นได้ ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วครูจะตรวจเล็บของคุณเ <c oughs> มื่อของคุณสะอาดดีนี่เป็นดอกไม้สีแดงให้คุณ <c oughs> เล็บของคุณสกรปรกมากไปล้างมือให้สะอาด ยาวไปต้องตัดให้เรียบร้อยถึงเวลาเข้าเรียนแล้ววันนี้ครูมีแบบทดสอบมาให้ทุกคนทำฉันอยากได้ลูกเจี๊ยบสองตัว นักเรียนที่ตอบถูกจะได้รับดอกไม้สีแดงตัวอะไรบินอยู่บนท้องฟ้าถูกต้องนี่เป็นดอกไม้สีแดงให้คุณฉันอยากได้คุกกี้สามเหลี่ยมนักเรียนที่ตอบถูกจะได้รับดอกไม้สีแดงอะไรวิ่งไปมาบนพื้น ต้องนี่เป็นดักไม้สีแดงให้คุณมีลูกเจี๊ยบกี่ตัวอยู่บนกระดานดำหนึ่งสองสามสามหนึ่งสอง ฉันชอบมาเล่นของเล่นทีู่ืยนประสบการณ์ทำง,งานช่วยฉันยอนเหรียญหน่อยสิคุณช่วยฉันเลือกมาสักอันสินักบินอวกาศมาเล่นกันเถอะช่วยสวมชุดให้โมโมชุดอวกาศหมวกนักบินกระเป๋าเป้เอวกาศ ฉันเป็นนักบินอวกาศฉันจะออกไปสำรวจนอกอวกาศจรวจสองท่อนจรวจท่อนเดียวยานอาวกาศไอพ่นฉันกำลังนั่งจรวจบินไปสู่อวกาศนี่คือรหัสเริ่มยิง รหัสผ่านถูกต้องพร้อมยิงจรวดหนึ่งสองสามบินเลยใช่ยเยอะฉันมาถึงสถานีโอกาสแล้วดูสิฉันบินได้ ฉันหิวแล้วฉันจะหาอะไรทานสักหน่อยก่อนอื่นฉันก็ต้องอุ่นอาหาร ดูสิอาหารลอยอยู่ในอวกาศ รู้ไหมว่านักบินอวกาศทานของที่มีกระดูกเปลือกหรือผิวในอวกาศไม่ได้น้ำก็ต้องดื่มจากถุงง่วงจังฉันกำลังจะนอนแล้วพวกเราหลับในถุงนอนที่ปลอดภัยดังนั้นฉันจึงไม่ลอยไปมาตรวจดูถุงนอนให้เรียบร้อย จากนั้นสุกตัวเข้าถุงนอนใส่หน้าก,กากปิดตาเพื่อช่วยให้หลับดีขึ้นคาดให้พอดีเพื่อกันไม่ให้คนลอยไปราตรีสวัสดิ์เพื่อนๆ เล่นที่ศูนย์ประสบการณ์ทำงานแล้วช่วยผมหยอดเหรียญหน่อยสิผมอยากได้งานที่น่าสนใจที่สุดคุณครูน่าสนใจมากมากับผมสิ